และสำหรับช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะครับเป็นปลื้มใจกับหนุ่มลำเพลินวงศกรครับที่ล่าสุดเนี่ยได้คำตอบแล้วนะฮะหลังรอคำตอบมานานร่วม เจ็ด ปีครับผมกับการเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงนะครับผมกับสายงานเพลงจากแกรมมี่นั่นเองฮะว่าใครนั้นเป็นคนผลักดันที่แท้ครับเป็นคนคนนี้ฮะ
รู้สึกว่ามีความสุขนะครับ อันดับแรกเลยได้ร้องเพลงคู่กับศิลปินไอดอลของเราที่เราชื่นชอบมาตั้งแต่เด็ก แล้วเราอยู่ค่ายเดียวกันรู้จักสิ่งที่ผมใฝ่ฝันมาตั้งนาน แต่วันที่ผมประสบความสำเร็จแล้วเขากลับ ไม่อยู่ไม่บอกว่าเขาเป็นใครอะไรแบบนี้แต่คำที่ผมคำที่หลวงครูสลาพูดออกมาวันนี้ทำให้ผม ตอนนั้นผมไม่ได้ยินอะไรเลย แกพูดว่าแบบ ตอนที่แกเอ่อครูสลาพูดอะตอนวินาทีนั้นคือผม หูผมไม่ได้ยินอะไรเลยนะคือแบบมัน มันอึ้งอยู่ในตอนนั้น แบบคนที่เราตามหามานั่งอยู่ต่อหน้า ตลอดเจ็ดปีแล้วผมก็ได้คำตอบ ก็เลยรู้สึกว่าวันนี้มันเป็นวันที่ รู้สึกประทับใจ ปลื้มใจ ปลื้มใจที่ได้รับโอกาสนี้ แล้วทุกวันนี้ผมก็ยังได้รับโอกาสนั้นอยู่เหมือนเดิม
และสำหรับแฟนๆของลำเพลินนะครับก็สามารถส่งกำลังใจกันได้นะฮะให้กับหนุ่มคนนี้นะครับผมไปคว้ารางวัลในงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดประเภทขวัญใจมหาชนนั่นเองครับผมตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้นะฮะในส่วนของการโหวตรางวัลนี้นะครับคนไหนที่ยังไม่โหวตก็สามารถโหวตกันได้ผ่านทางสี่ช่องทางหลักที่ขึ้นอยู่ทางด้านหน้าจอนี้ฮะ และเช่นเคยครับก่อนจากกันวันนี้นะฮะขอบคุณไปด้วยกับแคบิวแคบิวยืนหนึ่งแคบิวที่แคร์ผมครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ